นี่ พี่ยิง ทำงานมาทั้งวัน เมื่อยไหมจ๊ะ
ดาว อย่าทำแบบนี้พี่ไม่ชอบ
อืม ทำไมไม่ชอบล่ะพี่จำคืนก่อนไม่ได้หรอ
ดาว นี่ถ้ายังไม่หยุดนะ
อืม
ดาว
นี่พี่ ฉันเป็นเมียพี่จริงๆแล้วนะ พี่จะมาทำเฉยชาแบบฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
เรื่องคืนก่อนน่ะ พี่ขอโทษ พี่ยอมรับว่าพี่ผิดจริงๆ
ผิดตรงไหนหรอ สนุกกับฉันไม่ว่า
ดาว ดาวก็รู้ว่าเราแต่งงานกันเพราะอะไรอะ ยังไง พี่ก็เปลี่ยนความรู้สึกตัวเองไม่ได้
นี่ เราเป็นผัวเมียกันจริงๆแล้วนะพี่ยิ่งทำไมพี่ถึงรักฉันไม่ได้ พี่ยิ่ง เรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ พี่จะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น พี่ต้องอยู่ในห้องนี้ เพราะพี่เป็นผัวฉัน เอ้ย
ดาว ที่พี่อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะหนิงนะไม่ใช่ดาว
พี่ยิ่ง ทำไมพี่ถึงใจร้ายกับฉันนักหนาฮะ
ดาว พี่ขอโทษนะ พี่รักดาวไม่ได้จริงๆ
พี่ยิ่งหยุดเดี๋ยวนี้นะพี่ยิ่ง ไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันจะบอกลูก ว่าพ่อของมันเนี่ย ไปแอบเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน
ดาว อย่าบังคับให้พี่ต้องทำร้ายจิตใจดาวมากไปกว่านี้เลย
จริงเหรอพี่ หุย บ้านใหม่ของเราอ่ะต้องใหญ่กว่าหลังนี้มากโขแน่เลย ค่อยสมฐานะเมียในอำเภอหน่อย แถมยังไม่ไกลกับบางกอกด้วยอ่ะ นี่ฉันอยากไปบางกอกพี่พี่พาฉันไปนะ
คุณพ่อคะ หนูอยากไปบางกอก หนูอยากรู้ว่าที่บางกอกมีอะไรบ้าง
ได้สิจ๊ะ เอาไว้พ่อจะพาไปเที่ยวนะแต่ว่าตอนนี้ต้องไปทำการบ้านก่อนไป
อีกหน่อย ฉันก็จะได้กลายเป็นเมียผู้ว่า ส่วนแกอีจัน ป่านนี้จะกลายเป็นอีช็อกโกแลตอยู่ที่ไหนนะ
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อค ที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน